สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับที่รับชมนะครับ วันนี้เราจะมาสอนแก้ 12 หางไทยออนไลน์นะครับ วันนี้ก็เพิ่งออกคลิปเป็นครั้งแรกนะครับ ก็อาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะครับ ก็
ธรรมทีวี
วันนี้เราก็จะสอนแก้ endpoint นะฮะ endpoint ไม่ดีอะไรประมาณนี้ เข้าแล้ว แม่งหลุดออกเลยอะ เข้าแล้ว หลุดออกเลย ถามว่าแก้ไง ก่อนอื่น กดคลิกขวาตรง 12 ไทย เนี่ยกดตรงนี้ฮะ
ผมขอร่วมอนุโมทนา
แล้วก็กดตรง Open File นะฮะ Open File อะไรไม่รู้นะ กดไปเถอะพอกดขึ้นจะขึ้นไปนะฮะ จะขึ้นไฟล์ที่อยู่ใน 12 หางนะครับเมื่อคุณก็กดเข้าโฟลเดอร์แล้วหา 12 หางแบบนี้ครับ แล้วให้คุณสังเกตไอ้ตรง GameGuard ให้ดีๆฮะ GameGuard ตรงนี้ฮะ GameGuard ตรงนี้ ให้คุณสังเกตดีๆนะครับ แล้ว ให้คุณเนี่ย กดคลิกขวา แล้วกด ตรงนี้ฮะ rename นะฮะ กดไป แล้วให้กด แล้วให้พิมพ์ว่าขีดติด แบบนี้ กดแล้วกด enter แต่ของผม GameGuard ยังใช้ได้นะครับ ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรมากนะ ส่วนคนที่มีปัญหาอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะ และอย่าลืม กดไลค์ด้วยครับ ถ้าชอบนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ